เอกสุรภาชาแนลค่ะ วันนี้พามาพบกับเครื่องสีข้าวรุ่น top grand นะคะ สำหรับ ความสามารถของรุ่น top grand นะคะ อันดับหนึ่งก็คือสีข้าวได้สองโม่บดได้นะคะ และสามก็คือ เพิ่มความพิเศษขึ้นมามีระบบคัดพันธุ์ข้าวค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตนะคะ ตั้งแต่การสีข้าวนะคะ ตัวเครื่องเป็นสแตนเลสเกือบทั้งหมดค่ะ
ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท
ขนาดสี่แรงนะคะ อ่ะ เริ่มเลยค่ะ นี่จะเป็นชุดของแถมนะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับจะมีตะแกรง สีข้าวหนึ่งตัว ชุดตะแกรงโม่บด แล้วก็ชุดล้อนะคะ ซึ่งสอนวิธีทำไปแล้วนะคะ อ่ะ โอเค เริ่มเลยค่ะ
ก็อันดับอันดับแรกนะครับ เวลาจะคัดพันธุ์ข้าวครับ ตัวเนี้ยจะเป็นลิ้น
อ่ะ
ลิ้นเปิดปิดไว้สำหรับให้เราเลือกล็อกว่าจะให้ลงไปฝั่ง
เดี๋ยวนะ อ่ะ ลงมาฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะเป็นฝั่งคัดพันธุ์หรือให้ลงไปฝั่งสีครับ ตัวเนี้ยเนี่ยมันจะมีคลายน็อตตัวนี้ครับ
อ่ะ
คลายเสร็จแล้วเราก็ดันไปข้างหน้า ดันให้สุดเรา
ถ้าดันไปข้างหน้าคือการ
คัดพันธุ์ข้าวครับ
คัดพันธุ์ข้าวนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ล็อกไว้เลย
อ่ะ อันดับแรกเราจะคัดดูก่อนเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ปิด ปิดตัวเทอร์โบไว้ครับ
ปิดตรงไหนคะอ๋อ
ปิดตัวนี้ครับ เนี่ยครับ
ตรงปิดกดลงเนี่ยคะปิดลง
ใช่ครับ
ก็คือด้านนั้นปิดมาด้านนี้ก็ต้องปิดลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ หลักการง่ายๆปิด
ใช่ครับ มันมันจะเป็นปิดฝั่งนี้ แล้วก็ใช้งานฝั่งนี้ครับ
อ่า โอเคค่ะ นะคะ
แล้วก็เปิดเครื่องครับ
ก็
เปิดเครื่องก็เป็นเปิดฝั่งสีเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
ก็เปิดเครื่อง อ่ะ เดี๋ยวนะ เปิดไปฝั่งสีก็เป็นระบบคัดพันธุ์ข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นระบบฝั่งสีข้าวนะครับ
อ่ะ เราก็จะใส่ข้าวบนถังเหมือนเดิม
แล้วก็ค่อยๆปล่อยเหมือนเดิมครับ ตัวเนี้ยยิ่ง ยิ่งปรับตัวเลขน้อยลง มันจะยิ่งจะยิ่งลมยิ่งแรงขึ้นครับ
ตัวนี้มันคือดูดอะไรคะ
ต้องปรับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัวเป่าข้าวลีบ
อ๋อ ข้าวรีบ
จะพัดลมเป่าข้าวลีบออกไปครับ
ถ้าปรับน้อยลงลมก็จะน้อยลง
ลมจะแรงขึ้น
ลมจะแรงขึ้น แต่ถ้าปรับเยอะขึ้น
ลมมันจะเบาครับ
ลมจะเบา จะทำงานผกผันกัน ปรับน้อยลมแรง ปรับมากลมน้อย นี่นะคะ
ก็เวลาปล่อยก็ ปล่อยพอประมาณครับ อย่าอย่าเปิดแรงเกินครับ เดี๋ยวมันจะร่อนไม่ทัน
นี่แหละค่ะอยากได้ไปคัดพันธุ์ข้าวปลูกเหมือนกัน ก็มันจะได้เม็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์
ถ้าถ้าข้าว ใช่ครับถ้าข้าวลีบเยอะเนี่ยครับแนะนำปรับไปเป็นประมาณเบอร์หนึ่งก็ได้
ค่ะพอเวลาได้มาเนาะเวลาเราไปหว่านเราก็จะเห็นทั้งข้าวแบบเม็ดเต็มเม็ดลีบ
ใช่ครับ
อ่ะอันเสร็จเรียบร้อยแล้วอ๋อกล่องเก็บก็จะต่างไปจากเดิมใช่ไหมคะ
ไอ้ฝั่งนี้จะเก็บจะเก็บฝุ่นครับฝั่งนี้จะเป็นเก็บฝุ่น
โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะสีข้าวค่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้าวลีบ
ให้ดูข้าวลีบก่อนอะ
เนี่ยครับ
เม็ดดอกหญ้าก็จะออกมาฝั่งเทอร์โบเหรอคะ
พวกฝุ่นพวกข้าวลีบเล็กๆครับจะเป่าออก
อืมนี่นะคะข้อดี
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวลีบที่มีน้ำหนักหน่อย
ใช้ระบบลมเป่าใช่ไหมคะอยู่ด้านใน
ระบบลมเป่าครับ
อืมนี่นะคะก็จะแยกออกมาอย่างชัดเจนมามาต่อเลยค่ะการสีก็ไม่ได้แตกต่างเนาะก็ใส่ข้าวในถังเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เราต้องปรับตัวนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปรับตัวนั้นดึงขึ้น
ต้อง ต้องดึงออกมาครับ
อ่ะเนี่ยเราดึงออกมา
ดึงออกมามันจะมีล็อกของมันครับดึงให้สุดแล้วก็ล็อกไว้
อ่าตัวนั้นเราก็ต้องไปดึงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็ต้องเปิดเป็นฝั่งเทอร์โบครับ
อ่าดึงขึ้นค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็ปรับไปเหมือนเดิมครับ
ในการสีข้าวต้องไปดูฝั่งโน้นเนาะจะเห็น
เนี่ยครับปล่อยประมาณเนี้ย
บางคนก็ใจร้อนเนาะเขาก็ดึงตัวนี้สามารถดึงปรับได้เนาะ
ดึงปรับได้ครับแต่แต่ถ้าเราเปิดเปิดไว้เยอะครับข้าวมันก็จะไหลเข้ากล่องเก็บครับ
ค่ะ เหมือนตัวนี้ฝุ่นจะลงทางนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ตัวนี้จะมีตัวตัวดักเศษดินครับ
อ๋อ เราก็ต้องปรับไปเลขศูนย์ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ทีนี้ก็ต้องปรับเป็นเลขศูนย์ครับ แล้วก็ ไล่กลับคืนนะครับ แล้วก็เอาเบรกเกอร์ลง
ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แต่ก็ดีนะคะ ตัวนี้จะมี ของรุ่น Top Grand นะคะ ก็จะมีระบบดูดฝุ่น ตัวนี้ออกมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองบดบดข้าวได้ไหมคะ บดข้าว ค่ะ เมื่อกี้เราบดรำ ตอนนี้จะบดข้าวดู
จะบดข้าวใช่ไหมครับ
ค่ะ เอาข้าวนั่นก็ได้ ใช่ เราจะบดข้าวนะคะ ถ้าเป็นข้าวเม็ดธัญพืชพริกข้าวคั่วต่างๆ เราจะใส่ลงไปในโถนี้เลยนะคะ ข้าวก็สวยเนาะ เม็ดข้าวแบบว่า
เมื่อกี้ผมเทตัวเข้าปลายปนด้วย
อืม โอเค เราก็ ปรับไปที่
เดี๋ยวเอาเบเกอร์ขึ้นก่อนครับแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็เปิดลิ้นอยู่ฝั่งนี้นะ จะปิดข้าวระวังเย็นครับต้องหาอะไรมาปิด
ก็ปิดนะคะ ดูผลงาน โอ้ เอาไปทำขนมได้เลยนะคะนี่
ครับผม
เข้าสู่เทศกาลแซนโรนตานะคะนี่ สำหรับ คนไทยเชื้อสายเขมรนะคะ ต้องการบดข้าวไปทำขนมเทียนนะคะ เหมาะเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับการสาธิตการใช้งานทั้งสามระบบของเครื่อง สีข้าวรุ่น top grand นะคะ ก็จะมีทั้งสีข้าวโม่บดคัดพันธุ์ข้าวนะคะ ท่านไหนสนใจสอบถามสั่งซื้อโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า สาม สอง เก้า หก หก ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทุกคลิปให้กับเอ ที่ช่อง Surapa Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ